คุณผู้ชมวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลทดลองจำหน่ายสลากตัวเลขสามหลักหรือว่าสลาก N สาม งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้จะมีอยู่ห้าล้านใบทั่วประเทศค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมที่สนใจเนี่ยจะต้องไปจุดจำหน่ายที่ก็มีเพียงแค่สี่ร้อยร้านค้านำร่องเท่านั้นรวมถึงใครที่สะดวกจะซื้อผ่านแอปก็ทำได้ผ่านเป๋าตังนะคะแต่ปรากฏว่าประชาชนบางส่วนเขายังไม่ทราบข้อมูลผลิตภัณฑ์ใหม่นี้ค่ะ เริ่มเปิดจำหน่ายสลาก N สาม แต่ว่าจากการที่ผู้สื่อข่าวสุ่มสอบถามจากประชาชนปรากฏว่าหลายคนยังไม่ทราบข้อมูลค่ะอย่างชาวตำบลบ้านมะเกลืออำเภอเมืองนครสวรรค์คนหนึ่งก็ยอมรับบอกว่ารู้ว่าจะมีสลาก N สาม หรือที่เรียกว่าหวยบนดินของรัฐบาลออกมาจำหน่ายแต่ทีนี้ตัวเองยังไม่รู้ชัดเจนว่าต้องซื้อขายยังไงที่ไหนจะขึ้นเงินรางวัลตรงไหนอย่างไรแต่ส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องดีค่ะเพราะว่าจะมีทางเลือกแทนหวยใต้ดินเพราะว่าปกติเวลาซื้อหวยใต้ดินเนี่ยบางทีเจ้ามือเอาเปรียบค่ะมีการกำหนดเลขอั้นไม่ยอมขายเลขหรือว่าถ้าขายก็จ่ายแค่ครึ่งเดียวค่ะ
น่าจะดีกว่าแบบอย่างบางคนเดี๋ยวนี้มันก็ยังมีหวยใต้ดินหวยอะไรอย่างนี้เนาะถ้ามีหวยอย่างนี้ก็คงใต้ดินก็คงจะเบา
แต่จริงๆยังไม่ทราบรายละเอียด
ยังไม่ทราบรายละเอียดนะคะ เขาเราไม่ได้ตามหรือว่าเขายังไม่ได้ประกาศให้แน่ชัดก็ไม่รู้เหมือนกันว่า รายละเอียดเป็นยังไงซื้อที่ไหน
ขณะที่พิษณุโลกค่ะประชาชนก็เริ่มทยอยเดินทางไปเลือกซื้อสลาก N สาม ที่เปิดขายวันแรกก่อนที่โควต้าห้าล้านใบทั่วประเทศจะหมดซะก่อนสอบถามทางร้านจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลแปดสิบบาทที่เข้าร่วมโครงการก็มีการนำจอโทรทัศน์ขนาดใหญ่มาติดตั้งไว้ลูกค้าจะได้มองเห็นแล้วก็สแกนจ่ายได้สะดวกรวดเร็วค่ะลูกค้าที่เขาทดลองซื้อก็บอกว่าเออวิธีการซื้อไม่ยุ่งยากนะแต่ทีนี้จุดจำหน่ายยังมีน้อยก็ต้องเดินทางไกลมาค้นหาร้านจำหน่ายกันค่ะ
ผมว่าไม่ยากฮะ
อืม ไม่ยากนะครับแล้วเราอยากเสนออยากให้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าเป็นไม่ได้ผมอยากจะให้มีการขายแบบออนไลน์เหมือนเหมือนเหมือนกับอ่าสลาก เอ็น หก
ครับ อะไรงั้นมันจะสะดวก
น่าสะดวกง่าย
เพิ่มขึ้น เห็นว่าเดินมา
นี่ด้วยผมเดินมาจากตลาดเมืองคลองเนี่ย
โอ้
ที่จังหวัดตรังค่ะมีจุดจำหน่ายหกจุดด้วยกันอยู่ใน อำเภอเมืองอำเภอห้วยยอดแล้วก็ที่อำเภอกันตังนะคะก็มีคนที่สนใจไปหาซื้อสลากรูปแบบใหม่กันแล้วเจ้าของร้านจำหน่ายแห่งหนึ่งบริเวณสี่แยกหอนาฬิกาตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองก็บอกว่าเช้านี้เริ่มเซ็ตเครื่องรอจำหน่ายแล้วก็แจ้งลูกค้าไว้ล่วงหน้าบอกว่าอยากได้ตัวไหนก็เขียนมาเลยเลขสามตัวที่ต้องการเพื่อจะได้รวดเร็วค่ะ
ก็จริงๆก็เริ่มเริ่มแจ้งลูกค้าแล้วว่าให้มาซื้อได้แล้วเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลานี้ค่ะ
อืม นี่เช้า อย่าง อย่างเช้าวันนี้เข้ามากันแล้ว
เช้าก็มีเข้ามาแล้วค่ะแต่ว่าพอดีเครื่องเรายังไม่เรียบร้อยก็ก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวเรียบร้อยก็จะเริ่มขายได้แล้วค่ะเพราะว่าถ้าดูจากเอ่อกลุ่มของคนที่ได้ขายด้วยกันในจังหวัดอื่นๆเนี่ยเขาบอกขายง่ายมากแล้วก็ขายขายค่อนข้างดีนะคะ
อืม ค่ะ อ๋อ อืม
ขณะที่ผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายใหญ่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลามองว่าสลาก N สาม เนี่ยจะกระทบต่อการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลตามร้านค้าต่างๆ ส่วนจะแก้ปัญหาหวยใต้ดินเนี่ยเชื่อว่าอาจจะช่วยได้ไม่มากนักค่ะ เพราะว่าเงินรางวัลก็ไม่แน่นอน แล้วก็ต้องจ่ายเงินสดทันทีด้วย
ทุกทุกร้านมีนิดหน่อย เพราะว่าทางหวยใต้ดินเขาเขาให้เงินติดงวดชนงวด แต่แต่สำนักงานเขาเงินสด
อ๋อเราต้องจ่ายเลย
ใช่ แล้วเป็นแล้วแล้วได้ยินว่าเป็นรางวัลแปรผันด้วย ซึ่งถ้าคนเลขที่ซื้อเป็นเลขดัง แล้วเลขที่คนซื้อเยอะ บาทหนึ่งอาจจะไม่ถึงห้าร้อยอาจจะเหลือแค่สองร้อยหรือร้อยเดียว
ที่มหาสารคามค่ะ ก็มีประชาชนส่วนหนึ่งที่เขาติดตามข่าวสารสลาก N สาม บางคนมองว่าผลิตภัณฑ์นี้เหมาะกับกลุ่มวัยรุ่น มากกว่าผู้ใหญ่ที่ซื้อหวยใต้ดินและลอตเตอรี่เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
สำหรับความคิดเห็นนะคะคิดว่ามันมันยุ่งยากค่ะมันสำหรับคนที่แบบอย่างวัยพวกเราเนี่ยมันก็หาซื้อได้มันก็ทำได้ง่ายๆเพราะว่าเราก็เข้าใจระบบโทรศัพท์ใช่ไหมคะแต่พอเป็นรุ่นที่เขาซื้อกันจริงๆอย่างเช่นรุ่นพ่อกับแม่อะไรเงี้ยก็ต้องรอลูก อย่างเราเนี่ยไปซื้อให้ไปทำให้อย่างเงี้ยมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ยุ่งยากสำหรับพวกเขานิดนึงเพราะพวกเขาก็เล่นกันจริงๆเพราะเขาก็ทำกันจริงๆใช่
ThaiPBS สอบถามข้อมูลไปยังผู้ค้าหวยใต้ดินส่วนหนึ่งก็ให้ข้อมูลนะคะ บอกว่าการซื้อสลาก N สาม เนี่ยอาจจะไม่ส่งผลต่อการซื้อขายหวยใต้ดิน เพราะว่าเขามีลูกค้าเป็นกลุ่มเฉพาะอยู่แล้ว แล้วก็ซื้อกันเป็นประจำ แต่ทีนี้สลากแบบใหม่เนี่ยอาจจะทำให้เยาวชนให้คนวัยทำงานที่ใช้สมาร์ทโฟน แล้วก็มีแอปพลิเคชันเป๋าตังหันมาซื้อสลากมากขึ้น เพราะว่ามันซื้อง่ายแล้วราคามันก็ไม่สูงด้วยค่ะ
ค่ะก็น่าคิดนะคะถ้า N สาม มีวัตถุประสงค์ว่าจะออกมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาหวยใต้ดินทีนี้เนี่ยที่ผ่านมาพอเราเทียบกันค่ะเรื่องของเงินรางวัลที่มันเป็นเรื่องจูงใจเนี่ยมันก็น่าคิดอยู่พอสมควรเพราะว่าใต้ดินจะมีปัญหาเรื่องเลขดังแล้วอั้นจ่ายไม่เต็มแต่พอมาเป็น N สาม ค่ะเงินรางวัลจะผันแปรกับจำนวนผู้ซื้อมากบ้างน้อยบ้างถ้าผู้ซื้อมากรางวัลก็จะเล็กลงมันจะแก้ปัญหานี้ได้จริงหรือเปล่าคงต้องติดตามดูผลกันหลังจากนี้นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่